สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง Blazzer นะครับ วันนี้ผมอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Critical Legends นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับสาย Eclipse นะครับ เป็นสายด้านมืดและแสงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยครับ วิธีแรกนะครับ เราต้องมีสายที่ชื่อว่า Luna ครับ สายนี่ อ่า ต้องเราต้องมีสาย Luna นะครับ วิธีทำผมทำไว้ในช่องแล้วนะครับ สามารถไปดูได้นะครับ วิธีที่สองนะครับ เราต้องไปซื้อของนะครับ อันนี้ให้เรามาจุดเริ่มต้นเลยนะครับ ให้เรามาด้านหลัง ให้เราซื้ออ่า Sun Fragment นะครับร้อยอัน พอเราซื้อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปเกาะลอยฟ้านะครับ เดินตามนี้มาเลยพอเรามาเกาะลอยฟ้านะครับ ให้เรามาตรงกลางก่อนให้เราเลี้ยวขวาครับ แล้วเดินตรงไปทางนี้นะครับ เดินเฉียงทางนี้นี่เป็นประตูเหลืองๆนะครับ ให้เราไป ให้ให้เข้าไปนะครับ แล้วก็กดซื้อดิสมาครับที่วาร์ปพอเราซื้อมาแล้วครับ ให้เรา ให้เรากดแผ่นให้เอาให้เราเอาแผ่นดิสไปนะครับ ให้เรามาตรงกลางแมปเลยนะครับ แล้วให้เรากดใช้นะครับ พอเรามาแล้วนะครับ ให้เรามากดรับสายเกสซอนนะครับ พอเรารับเสร็จแล้วให้เรากลับไปที่เดิมนะครับ เข้าประตูแล้วให้เราไปที่อาร์เซนอลนะครับ เพื่อใช้ Sun Fragment นะครับ พอเราใช้เสร็จแล้วครับ มันจะมีออร่าแสงตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่กล่องนะครับ ที่เราเก็บลูน่าไว้ ให้เราเอาลูน่ามา แล้วให้เราไปใส่ประตูวาร์ปนะครับ แล้วให้เราไปตรงกลางที่เดิมนะครับ เราก็จะวาร์ปมาอีกที่หนึ่งนะครับ ให้เรามาเก็บกล่องตรงนี้ด้วยนะครับ เราจะได้ Solar Eclipse Knight นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์เอฟเฟกต์ให้ดู เอฟเฟกต์ของไอเทมก็ประมาณนี้นะครับ ให้เรากดรับเลยนะครับ เราก็จะได้สาย Eclipse มาแล้วนะครับ เป็นสายแสงละมืดนะครับ ตามนี้เลย น่าจะเล่นสาย mage กับสายกายภาพด้วยกันได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมขอเลือกกายภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรีวิวให้ เดี๋ยวตัดไปตอนที่รีวิวเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในตอนรีวิวนะครับ บิวที่ผมใช้ก็จะตามนี้นะครับ บิวของ บิว stat ก็จะตามนี้นะครับ สามารถเอาไปอัพได้นะครับ ตามนี้เลย อ่า ขออธิบายของชิ้นนี้ก่อนนะครับ ไอ้นี่นี่เจ้านี้สามารถฆ่าได้จากมอนวอยนะครับ ถ้าใครไม่มีไอ้นี่เราสามารถไปใช้ อ่า โซไอโซไนได้นะครับ เริ่มจากมอน tier เก้านะครับ ตามนี้นะครับ เราจะ drop ของไอ้นี่มาด้วย ตัวต่อไปที่จะลองนะครับ บอสวอย tier เก้าไอ tier สิบนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสาย Eclipse นะครับ เป็นสายมืดแล้วก็แสงสว่างนะครับ สำหรับใคร ที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊าย